<laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาในสภาพ <laughs> มีเรื่องมานั่งพูดคุยเมาส์มอยกันนะคะ ทุกคนจ๋าก็ทำคลิปพูดคุยกันค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการนั่งพูดคุยกันนะคะ นี่ก็คือกระเป๋าที่กบได้ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกทุกคนนะคน พวกเราเดินทางอ่ะก็จะได้คนละสองกระเป๋านะทุกคนสองกระเป๋า คนละห้าสิบพาวนะคะ ประมาณยี่สิบห้าประมาณนะคะกบไม่แน่ใจว่า น่าประมาณยี่สิบห้ากิโลนี่แหละ แต่ประมาณอ่าห้าสิบพาวก็คือสองกระเป๋าต่อสองสองสองกระเป๋าต่อหนึ่งคน เท่ากับกบกับคุณน้ำนาจนะได้ไปสี่กระเป๋า จริงๆแล้วเนี่ยใบนี้กบจะเอาขึ้นเครื่องเนาะส่วนใบเนี้ยมันจะมีใบลูกอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ มันจะมีใบลูกอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะคะ ก็ก็คือได้คนละสี่กับไอ้คนละสองกระเป๋าก็เป็นสี่กระเป๋านั่นแหละทุกคน แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่พวกเราจะไม่พลาดที่จะมีในการเดินทางทุกทริปนะคะ ทุกคนนี่ นี่ก็คือสำหรับเรามันง่ายมากมันเป็นที่ชั่งกระเป๋าอะทุกคนก็แค่แบบเอากระเป๋านะคะร้อยร้อยตรงหูกระเป๋านะคะ มันก็จะขึ้น อ่าแล้วแต่เราจะตั้งนะทุกคนว่าเราอ่ะจะตั้งเป็นพาวหรือเป็นกิโลมันก็จะมีบอกในนี้ อันนี้ก็ง่ายดีสะดวกสบายเวลาพวกเราเดินทางพวกเราก็จะใช้นี้เพราะว่า เราก็จะชั่งให้มันมั่นใจว่ากระเป๋าของเราอ่ะมัน มันไม่ไม่ไม่เกินนะคะทุกคนแต่ว่าผมจะพูดให้ฟังสายการบินไทยของเราก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะทุกคน เป๊ะมากนะทำไมถึงว่าเป๊ะมากเพราะว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งนะมันมันเกินมานิดนึงนะคะเขาก็ต้องให้เอาออกก็คือมันเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขานะแต่เปรียบเทียบว่าสนามบินที่กบอ่าลาสเวกัสอ่ะ มันมีใบหนึ่งอ่ะตอนครั้งตอนเมื่อนานมาแล้วอ่ะกบเดินทางนะคะทุกคนก็จะ อ่า เกินแต่ว่าเขาก็เกินประมาณเขาให้ใบห้าสิบพาวใช่ไหมกบเกินมาห้าสิบสองพาวเขาก็ยุนหยวนอะไรแบบนี้เขาก็ให้แบบคือที่นี่เขาก็เหมือนกับโอเคโอเคโอเคผ่านไปได้อะไรแบบนี้แต่ว่าประเทศไทยเราอะเวลาขาออกมานะมันค่อนเขาค่อนข้างที่จะฟิกนะคะกับกระเป๋าจะต้อง ค่อนข้างที่จะ เป๊ะนะคะทุกคนจะต้องมีเจ้าตัวนี้เป็นตัวช่วยนะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะเมื่อวานเนี่ยกบก็ คือจริงๆพวกเราก็จะมีการวางแผนกบว่าทุกคนเป็นนะทุกๆครั้งในการเดินทางแต่ละทริปของพวกเราพวกเราก็จะมีวางแผนการเงินนะทุกคนวางแผนการเงินนะทีนี้คุณอำนาจก็บอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยยอมรับว่าพวกเราอะไปหลายเดือนทุกคนเราไปทั้งหมดเกือบ ห้าเดือนหรือว่าห้าเดือนกูไม่มั่นใจนะ เราเอาเงินไปอ่ะคนละ ห้าพัน เหรียญก็สองคนผัวเมียก็ตีไปหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะ อันนี้กบตีไป สามแสนห้าหมื่น เพราะว่าแต่ช่วงนั้นอ่ะเงินขึ้นนะตอนที่กบไปมันอยู่ประมาณสามสิบหกบาทต่อ ต่อเหรียญนะก็ถ้าตีไปสามสิบหกบาทก็ประมาณแสนหกทุกคน โอ้ไม่ใช่สามแสนหกนะ ก็ไปรอบนั้นมีเงินในธนาคารที่ประเทศไทยอยู่คือทุกคนก็จะเห็นว่าพวกเราใช้ใช้เงินเยอะอยู่นะเพราะว่ากบไปเที่ยวไปกินไปเที่ยวกบส่วนมากเวลาพวกเราแต่ละทริปในการเดินทางพวกเราวางแผนการเงินไว้อยู่แล้วว่าพวกเราจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะรอบที่แล้วเราไปอ่ะตีไปห้าเดือนแล้วก็แล้วกันกบก็เอาเงินไปเงินสดไปประมาณสามแสนหกแล้วเงินในบัญชีธนาคารเพราะว่ากบก็ทำหน้าอกนี่ก็สองแสนแล้วใช่ไหมกบทำหน้าอกเนี่ยเสริมเสริมเสริมหน้าอกนี่ก็ประมาณสองแสนแล้วแล้วซื้อทองอีกสามบาทแล้วไปกินไปเที่ยวมันก็หมดหมดถามว่าหมดเกลี้ยงไหมไม่เกลี้ยงนะมีเงินกลับมาคือเราแลกตังค์ <laughs> มีเงินกลับมาก็ยังเหลือติดบัญชีอยู่ในธนาคารของเราที่ประเทศไทยแล้วก็มีเงินสดกลับมาบ้างนะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดหมดเกลี้ยงทีนี้คุณอำนาจ <laughs> ก็คุณอำนาจถามกบว่ารอบนี้ที่รักจะเอาเงินไปเท่าไหร่จริงๆแล้วอะกบวางแผนคิดว่าสำหรับตัวกบเองนะคะกบก็คิดว่า สักสี่พันนะสี่พันก็ถ้าตอนนี้เงินตอนนี้เงินอะ เงินไทยนะมันอยู่ที่สามสิบห้าเหมือนกันนะล่าสุดที่กบ ไปส่งตังค์ให้แม่นะ ก็ ถ้าสี่พันก็ประมาณแสนสี่อะ แสนสี่นะทุกคนถ้าสี่พันนะถ้าสี่พันนะทุกคน ทีนี้คุณอำนาจบอกว่า ที่รักมันพอไหมสี่พัน หนูบอกว่าสี่พันเนี่ย สี่พันเนี่ยมันแสนสี่ก็จริงนะที่รักแต่เราไปแค่สองเดือนกบบอกคุณอำนาจไปแค่สองเดือนเธออย่าลืมว่าพวกเราไปแค่สองเดือนนะไม่ได้ไปนานนะมันเธออย่ามาเอาเปรียบเทียบมันรอบที่แล้วว่าเราไปรอบที่แล้วอ่ะเราไปนานมันก็มันก็ถูกต้องแล้วที่เราจะต้องใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นทุกคนแต่นี่อันนี้เราไปแค่สองเดือนกบคิดว่าเดือนละสองพัน สองพันก็หกหมื่นกว่าก็น่าจะพอแต่คุณอำนาจบอกว่า สี่พันไม่พอหรอกที่รักเพิ่มไปอีกดีกว่านางมีความรู้สึกว่า ขาไอ้เกินดีกว่าขาดนางก็เลยบอกกบว่า เอาไปเพิ่มไปอีก สองพัน ก็เท่าเป็น หกพัน หกพัน ก็ตีไปสัก สองแสนหนึ่ง นะประมาณนะถ้าถ้าห้าสิบถ้าบาทละสามสิบห้าก็ประมาณ สองแสนหนึ่ง นางก็มีความรู้สึกว่า กลัวกลัวขาดขาดอะไรแบบเนี้ยคุณอำนาจนางจะเป็นแบบนี้ คือนางจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกินน่ะมันดีกว่าขาดนะที่รักเพราะว่า เพราะว่า มันจะต้องกดเงินจาก ทุกคนถ้าทุกคนคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้มันจะมีเสียค่ากดตังทุกครั้งเวลาเรากดเงินของประเทศเป็นคาร์ดของอเมริกาแต่เราไปกดต่างประเทศอ่ะมันก็ถ้ากดเป็นเงินสดอ่ะก็จะเสียครั้งละสองร้อยบาทต่อครั้ง ตอนที่กดไปอ่ะสองร้อยเมื่อก่อนนู้นร้อยห้าสิบบาทแต่ล่าสุดที่กดไปสองปีที่แล้วก็คือสองร้อยอันนี้กบไม่มั่นใจจริงหรือเปล่าแต่ว่าประมาณนี้นะ นางก็เลยมีความรู้สึกว่านางไม่อยากให้กดเงินสดนางก็บอกว่าเอาเงินสดไป ดีกว่า ทีนี้หนูก็เลยบอกว่าก็มีเงินในธนาคารไทยอยู่ นางก็บอกว่าถ้าเงินในธนาคารจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของนางนะ นางไม่อยากให้ใช้เงินเงินที่เราสะสมเอาไว้ในแบงก์ในประเทศไทยนะ ในธนาคารไทยนางก็มีความรู้สึกว่า เก็บเอาไว้ยามฉุกเฉิน นางเป็นคนคิดการไกล คือคุณอำนาจน่ะ นางก็ก็มันก็ถูกต้องแล้วแหละที่นางคิดการไกล เพราะนางก็อายุมากกว่ากบเนาะ นางก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเขาไม่อยู่แล้วอ่ะ เงินแบบมันยังน้อย อย่างน้อยมันยังมีเงิน เงินในธนาคารไทยพอที่ที่รักจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่ได้อะไรแบบเนี้ย นางก็ไม่อยากให้เอาเงินส่วนนั้นมาใช้ เขาก็เขาก็คิดถูกแหละ แต่เราอ่ะชอบคิดแบบว่าเออถ้าเราเงินเงินไม่พอเราก็ไปเอาเงินในธนาคารไทยของเรามาใช้ก็ได้ นางบอกว่า นางก็ไม่ค่อยอยากจะเอาออกมาใช้นะทุกคน นั่นเป็นความคิดของนางนั่นแหละ แล้วก็กบจะบอกว่าจะกบจะบอกเล่าอีกนะคะ สายการบินแต่ละสายการบินกบไม่รู้นะ แต่สายการบินที่กบบินไปต่างประเทศนะ คือบินกับประเทศไทยเราอ่ะ เขาจะมีการรับผิดชอบกระเป๋านะทุกคน หมายความว่ายังไง ครั้งที่กบบินกลับมาเนี่ย กระเป๋าของกบพัง เดี๋ยวกบจะมีคลิปนะคะ ให้ทุกคนดูหลังจากที่กบอ่าคุยนะคะ กบจะมีคลิปนะคะ แต่สายการบินของกบก็คือกระเป๋าพัง เขาเปลี่ยนกระเป๋าให้ กบบินมาถึงอ่าอเมริกานะคะ โดยด้วยอ่ามาถึงเพนซิลเวเนีย กบไม่แน่ใจนะ กบไม่แน่ใจหรือเปล่า กบไม่แน่ใจ กบไม่แน่ใจถ้ากงขออภัย กบมาบินถึงถึงมาถึงอเมริกาอยู่รัฐอะไรไม่รู้ กบไม่แน่ใจเมื่อสองปีที่แล้ว ล้อกระเป๋าของกบมันหลุด แบบเนี้ยมันหลุดออกไปเลยทุกคน ตอนที่เราไปรับกระเป๋า เพราะว่าในอเมริกาถ้าเราบินเข้ามาในอเมริกาเนี่ย คุณจะอยู่รัฐไหนก็ช่าง คุณจะต้องเอากระเป๋าออกมา เพื่อตรวจว่าคุณเอาอะไรมาใช่ไหม ทีนี้เสร็จ ถ้ากบจะบินต่อมาลาสเวกัส คือเราจะต้องจุดตรวจที่ประเทศ เอ้ย จังหวัดนั้นก่อน สมมติว่าเราอยู่ที่ แอล เอ เราก็ต้องตรวจกระเป๋าที่ แอล เอ ทีนี้พอเราไปรับกระเป๋า กระเป๋าล้อมันหลุดทุกคน กระเป๋าล้อมันหลุด กบซื้อมาใหม่ด้วยนะ กบไปซื้อที่เมืองไทยใบละ สองพัน บาท <laughs> ก็กระเป๋ามันไม่พอ ทีนี้กบก็เลยซื้อเพิ่มเป็นใบหนึ่งเป็น สองพัน ทีนี้เสร็จปุ๊บ ปุ๊บ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ขอโทษค่ะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ กบมาลงในรัฐนั้นน่ะ รัฐก่อนที่จะมาลาสเวกัส กบก็ไปสายการบินบอกว่ากระเป๋าล้อฉันพัง เขาบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบ เออ กับเขา เขาบอกเขาไม่รับผิดชอบ ทุกคนเขาบอกเขาไม่รับผิดชอบ ทีนี้พอเราก็ตกใจว่าทำไมถึงไม่รับผิดชอบ เพราะว่ารถกระเป๋าเราซื้อมาใหม่แล้วก็พัง ทีนี้โอเคเราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเราเหนื่อย ในการเดินทางมันเหนื่อย เพราะเราจะต้องต่อเครื่องมาลาสเวกัส ทีนี้เสร็จปุ๊บพอเราต่อเครื่องมาลาสเวกัส เราก็รับกระเป๋านู่นนี่นั่น แล้วก็เราก็ไปที่สายการบินที่เราบินนั่นแหละนะคะ ไปเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์เหมือนกบไม่ต้องกลัว ไปในสายการบินที่เราบินนั่นแหละ ทุกคน แล้วทีนี้เราก็บอกเหตุผลบอกเขาไปว่ากระเป๋าของเรามันล้อหลุด เขาให้กระเป๋าใบใหม่ของกบมา ให้ให้กระเป๋าใบใหม่กบมาเนี่ย เป็นใบนี้ เขาก็จะถามเราว่ากระเป๋าของเราอะประมาณกี่กี่บาท นะกระเป๋าของเราประมาณกี่บาทกี่เท่าไหร่ราคาที่คุณซื้อน่ะเท่าไหร่กระเป๋าของคุณน่ะ กบก็ว่าสองพันแต่คุณอำนาจบอกว่าประมาณร้อยเหรียญอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็เลยให้กระเป๋าใบใหม่ของเรามา นี่คือใบใหม่ยังไม่ได้แกะเลย นะคะทุกคนแล้วก็จะมีกระเป๋าใบใหม่ก็จะดีนะมันก็จะมีล็อกตรงนี้ให้นะทุกคน นะมันก็จะมีล็อกกระเป๋าให้อะไรแบบนี้ก็คือดี ก็คือดีค่ะทุกคนมันก็ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รับผิดชอบนะ สายการบินแต่ละสายก็อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแต่สายการบินที่กบบินน่ะก็คือเขารับผิดชอบกระเป๋ากระเป๋าพังเขารับผิดชอบกระเป๋าหายเขารับผิดชอบให้เขาตามให้เขาอะไรให้นะทุกคนกบก็โอเคกบก็มาพูดคุยกับทุกคนตอนเช้านะทุกคนกินกาแฟ แล้วกับแตงโม <laughs> ตอนเช้าก็ประมาณนี้กบก็คุณอำนาจก็ไปทำงานกบก็อยู่บ้านนะ ก็กินกาแฟแตงโมมั่งแล้วแต่ผลไม้ที่มีในบ้านนะทุกคนโอเคค่ะกบก็พูดยาวนานมากเลยนะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนรักเพื่อนๆทุกคนค่ะกบก็ตื่นเต้นนะที่เราจะได้กลับบ้าน ก็ถามว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันรวดเร็วมากเดือนหน้าก็เดินทางแล้วก็ดีใจนะทุกคนโอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย